Riding in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse. Spirit is invincible, untouchable, higher, never back down. I'm a fighter. Flame is burning brighter, ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way. Ain't gotta change what's inside of me, originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับรถ มิวเอ็กซ์ นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับรุ่นนี้พร้อมสีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมสีนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยถ้าซื้อรุ่นนี้ไปลูกค้าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ตั้งแต่กระจังหน้านะครับ ส่วนนี้กระจังหน้าเป็นนะครับเป็นสวยงามมากครับ เป็นปัดเงานะครับ เทาแล้วก็มีดำนะครับ glossy black นะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ลูกค้าจะได้เป็นเซ็นเซอร์มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ แบบนี้เลยครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี พร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ กรอบจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็พิเศษรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่ซื้อ Ultimate นะครับ สามารถสตาร์ทนอกรถได้นะครับ เดี๋ยวลอง test ให้เลยนะครับ ครับ คือเรากดที่รีโมทและสตาร์ทนอกรถเพื่อปรับอุณหภูมิในรถสำหรับผู้โดยสารโดยตรงได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็พาชมต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อ Ultimate ก็จะได้เป็นกล้องหน้านะครับ เป็นกล้องหน้าสเตอริโอคู่ระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ก็เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ มีตั้งแต่ระบบช่วยเบรก เบรกให้ แล้วก็เตือนออกนอกเลน แล้วก็ตัวอื่นๆ มีเพียบเลยนะครับ ตัวนี้ครับ พิเศษสำหรับตัว Ultimate เท่านั้นนะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนแบบ built-in แล้วก็อัตโนมัตินะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ กระจกหน้าจะเป็นแบบ ไอ อาร์ cut นะครับ ก็คือลดแสง ยู วี นะครับ เมื่อลูกค้านั่งแล้วจะไม่ร้อนนะครับในนี้ครับ ก็ถือว่าลดแสงไปในตัวนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ตัวนี้ Ultimate ก็จะเป็นล้อขอบ ยี่สิบ ครับ แบบใบพัดนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ สองหกห้า นะครับ ตัวนี้ครับ จานดิสเบรกใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับ แบบนี้จากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วเราพิเศษก็คือเรา wrap หลังคาดำเงานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มไปเลยนะครับ แล้วก็ wrap ตัวที่กระจกข้างด้วยนะครับ นี่ครับ เพื่อจะได้เข้ากับตัวนี้ไปเลยนะฮะครับ แล้วก็หลังคานะครับ นี่ครับ พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้จะมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณ บี เอส เอ็ม นะครับ ด้านข้างครับ เตือนนะครับ จุดอับสายตานะครับ ลูกค้าได้พร้อมไปเลยนะครับ แล้วก็บันไดข้างจะเป็นสีนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับ ตัวนี้ครับ ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าถึงซุ้มล้อหลังนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมือจับก็ถือสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับแล้วก็แผงข้างนะครับจะเป็นแผงข้างสีน้ำตาลนะครับพร้อมไฟเป็น ambient light ให้มีให้พร้อมสำหรับ Ultimate นะครับ คอนโซลสีดำนะครับ two-tone นะครับนี่ครับเป็น two-tone เลยนะครับแล้วก็มีจอ เก้า นิ้วนะครับเป็นจอ Navigator นะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้ Bluetooth ได้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางหรูหรานะครับตัวนี้ครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วก็ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ หนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าให้เลยนะครับเป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะครับตัวนี้ครับพร้อมเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าได้เบาะ Coolmax นะครับตัวนี้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็บนมีไฟ dome light ให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับนะครับสวยๆนะครับ พร้อมเลยนะครับตัวนี้เป็นกล้อง เอ ดี เอ เอส ครับซึ่งมองจากด้านในนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะพาชมนะครับเบาะตอนสองนะครับ นี่ครับสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าจะได้เป็น Airbag หกใบนะครับก็จะมีแผงข้างนะครับสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ครับพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งนะครับ มี Airbag ทั้งหมดหกใบนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับนี่ครับช่อง ช่องชาร์จแล้วก็มีช่อง fast charge ให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับตอนสองแล้วก็มีแอร์ตอนสามให้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีปุ่มปรับสวิตช์แอร์นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างในรถนะครับมีให้พร้อมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็พาชมเบาะนะครับสวยๆนะครับนี่ครับมีที่ล็อกปุ่มเด็กด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ล็อก ปุ่มล็อก ISOFIX มีให้พร้อมนะครับ ก็ถือว่ากว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็จะมาพาชมนะครับนี่ครับการ wrap หลังคานะครับเป็นหลังคาดำนะครับ ตั้งแต่บนตั้งแต่หน้าถึงท้ายเลยนะครับตัวนี้ครับด้านท้ายสวยๆนะครับ นี่ครับ wrap ดำนะครับแล้วก็มีพาชมนะครับเสาอากาศแบบ shark fin ด้านบนนะครับเราไลท์เลยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับขอบยี่สิบนะครับนี่ครับพร้อมดิสเบรกหลังนะครับช่วงล่างก็จะเป็นแบบ five link นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับเมื่อลูกค้าเข้าโค้งหรือว่าเบรกจะหนึบกว่าเดิมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูไฟท้ายนะครับแบบ T-Line แอล อี ดี นะครับสัญลักษณ์ มิว เอ็กซ์ นะครับนี่ครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังนะครับสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ด้านข้างนี้จะเป็นเรดาร์นะครับ สัญลักษณ์ มิว เอ็กซ์ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับได้ไฟหลังปัดน้ำฝนมีให้พร้อมนะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง กล้องด้านหลังนะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะพาชมตัว อันนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดที่สัมผัสได้เลยนะครับ นี่ครับภายในเบาะตอนสามตัวนี้เราก็พับอยู่นะครับขาครับพับอยู่นะครับ นี่ครับพร้อมเลยแล้วก็ด้านท้ายก็จะมาสามารถเก็บของได้เก็บสัมภาระได้นะครับตรงนี้ครับ ก็ถือว่ากว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับมีสวิตช์ไฟส่องสว่างนะครับมีให้พร้อมนะครับช่องชาร์จนะครับ แล้วก็มี หูสำหรับล็อกสัมภาระนะครับ แล้วก็เวลาปิดนะครับก็สัมผัสได้นะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ก็จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายตัวนี้จะเป็นเรซินนะครับ ก็คือน้ำหนักเบานะครับ เพื่อการปิดเปิดสะดวกนะครับ แล้วก็ wrap หลังคาดำนะครับ ตั้งแต่ท้ายนะครับ ยันด้านนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาชมล้อนะครับนี่ครับล้อสวยๆนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ดิสเบรกหลังช่วงล่างแบบ five link นะครับ ตัวนี้ครับเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ แล้วก็ พาชมด้านคนขับนะครับ นี่ครับแผงข้างหนังนะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้า ปุ่มพับไฟฟ้ามีให้พร้อมพร้อมไฟ ambient light นะครับตัวนี้ครับ มีไฟ ambient light นะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะครับ ไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ เบาะคูแม็กนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็พาชมนะครับ พรุ่งนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นพวงมาลัยนะครับนี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ นี่ครับ multifunction cruise control แบบ paddle shift นะครับมีให้พร้อมเลยครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ตัวนี้มีให้พร้อมนะครับ นี่ครับพาชมภายในสวยๆนะครับของ MU-X Ultimate นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อป สามพัน ขับ สอง นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ก็จะได้เป็นแจนแจรีโมทพร้อมเลยนะครับนี่ครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ
And every step of the way, ain't gotta change what's inside of me, originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.
I'm the paradigm, I do things that can't be done, and I'll do it again. And I know everybody wanna be a playing the game, but I was put here to win. And I ride solo, no slow-mo, can't come down and just go. And I did it all by myself, this my stage, and I won't fold.